ข้อที่5นะครับพยาบาลบันทึกอัตราการหยดของน้ำเกลือของคนไข้3คนนะครับ ที่กำลังได้รับน้ำเกลือ คนไข้คนแรกนะครับน้ำเกลือจะหยดทุกๆ20วินาทีคนไข้คนที่2นะครับน้ำเกลือจะหยดนะครับทุกๆ25วินาทีและคนไข้คนที่3นะครับหยดทุกๆ30วินาที ถ้าพยาบาลได้บันทึกอัตราการหยดของน้ำเกลือครั้งแรกพร้อมกันของคนไข้ทั้ง3คนภายใน30นาทีเขาจะบันทึกอัตราการหยดของน้ำเกลือพร้อมกันได้กี่ครั้ง นะครับ มีใช้มาให้ด้วยนะครับ จำไว้เลยนะครับโจทย์นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งนะครับเป็น เรื่องของการพร้อมกันนะครับตรงนี้เลยนะครับ นะมีคำว่าพร้อมกันตรงนี้นะครับและก็จะมีหน่วยนะครับหน่วยนะที่เป็นเวลานะครับหยดทุกๆ20วินาทีหยดทุกๆ25วินาทีหยดทุกๆนะครับ30วินาทีนะครับแล้วก็มีการพร้อมกันเนี่ยนะครับพร้อมกันนะครับจำไว้เลยนะครับนั่นคือการหาของเรื่องคอรนอ นะครับออกบ่อยมากเลยนะครับลองดูได้นะครับ นะครับลักษณะนี้นะครับ จำไว้เลยนะครับเราต้องหานะครับคอรนอครับ คอรนอของนะครับ20นั่นเอง20แล้วก็มี25 30ครับตั้งหารเนาะง่ายที่สุดนะครับ ใช้แม่5หารเนาะนะครับหารอยู่กับเป็น1แล้วก็เราจะเข้าใจเองนะครับว่าคำตอบคืออะไรนะครับ นะครับเอา5ไปหารได้4ครับได้5ครับได้มาเป็น6ครับใช้แม่2หารนะครับ2หารได้มาเป็น2ได้มาเป็น5ได้มาเป็น3นะครับโอเคไหมครับตรงนี้จริงๆแล้วได้คำตอบแล้วนะครับแต่นะครับเวลาครูไก่สอนเนี่ยนะครับครูไก่ก็จะหารให้เป็นอะไรเอ่ยครับเป็น1หมดเลยนะครับโดยใช้เลขเฉพาะนะครับแล้วน้องๆจะไม่มีทางผิดพลาดได้เลยนะครับครูหารต่อนะครับ บางคนได้คำตอบไปแล้วนะครับไม่เป็นไรนะหารครับได้1ครับหารไม่ได้ใส่ตัวเดิมครับ แล้วก็หารด้วย3ครับ ได้1ได้5ได้1ครับหารด้วย5ครับ นะครับได้1ได้1ได้1เนี่ยนะครับเราก็เสร็จแล้วครับแล้วเราก็นำทุกตัวที่เราเอามาเป็นตัวหารเนี่ยนะครับมาคูณกันนั่นเอง นะครับ โอเคไหมครับอย่างเงี้ยไม่มีทางผิดแน่นอนเลยครับคอรนอนะครับของข้อนี้ก็คือ5คูณด้วย2คูณด้วย2คูณด้วย3คูณด้วย5ครับจับคู่ดีกว่าครับ5กับ2นะครับตรงนี้ก็คือ10แล้วก็5กับ2อีกตัวหนึ่งนะครับตัดทิ้งนะก็กลายมาเป็น10ครับแล้วก็คูณด้วย3ครับ10คูณ10ได้100นะครับตรงนี้นะได้100ครับ100ไปคูณด้วย3ได้มาเป็น300นั่นเองครับ แสดงว่าคอรนอเนี่ยได้มาแล้วนะครับก็คือ300นะครับอย่าเพิ่งตอบนะเขาบอกว่า นะครับ
ผมก็นั่งคนเดียวคุยกัน
อัดวิดีโอ <laughs> แหม่ กำลังอะไรนะเล่นละคร ภายในนะครับยังไม่เสร็จนะได้300แล้วครับโจทย์ก็ถามว่าภายใน30นาทีเขาจะบันทึกนะครับอัตราการหยดของน้ำเกลือพร้อมกันกี่ครั้งนะครับโจทย์เขาบอกว่า ในเวลา30นาทีแต่สิ่งที่เราได้อย่าลืมนะครับทุกๆหน่วยที่เราได้เนี่ยเป็นวินาทีตรงนี้ก็วินาทีนะครับแล้วก็นี่ก็วินาทีนะครับแสดงว่าครนของเรานะครับก็คือตรงนี้จะเป็นหน่วยก็คือวินาทีโอเคไหมครับเอาง่ายๆนะครับ แสดงว่าเขาจะหยุดพร้อมกันของน้ำเกลือเนี่ย3คนไข้เนี่ยนะครับก็คือทุกๆ300วินาทีโอเคไหมครับ คราวนี้ภายในเวลา30นาทีเนี่ยเขาจะบันทึกนะครับการหยดที่พร้อมกันได้กี่ครั้งใช่ไหมครับเราก็เอาอย่างนี้นะครับหลักการง่ายๆ นะครับ ภายใน30นาที เรานะครับต้องการแปลงให้เป็นนาทีถูกไหมครับนะครับ หยดพร้อมกัน300เราก็แปลงให้เป็นอะไรครับให้เป็นนาทีก็คือการเอาไปหาร60ถูกไหมครับเราจะได้มาเป็น300เนี่ยนะครับหารด้วย60ถูกไหมนะครับจะกลายมาเป็นตัดทอนครับ ก็คือ5นาที โอเคไหมครับแสดงว่าน้ำเกลือนะครับของคนไข้3คนเนี่ยจะหยดนะครับ300วินาทีหรือเท่ากับ5นาทีนั่นเองดังนั้น นะครับ ภายในเวลานะครับเวลา30นาที จะมีน้ำเกลือ หยดพร้อมกันนะครับ เท่ากับ นะครับเอา30นะครับนาทีตั้งหารด้วย5ครับตัดทอนได้มาเป็น6ครั้งนั่นเองครับ นี่คือคำตอบของข้อที่5นั่นเอง6ครั้งนะครับ ไปดูครับ6ครั้งก็คือช้อยที่1นั่นเองครับโอเคไหมครับข้อที่5น่าจะพอเข้าใจนะครับตรงนี้นะครับโอเคครับ